สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพรักทุกท่าน เอา ยกตรงไหน นู่นบ่ วันนี้เอาพ็อกเก็ตมาส่งพี่ดิดครับ นู่นบ่ ทงถอยไปนู่น จั่วติดนะ ไป เราถอยไปนู่นครับ ฟอร์ดเรนเจอร์ สายพันธุ์แกร่ง เขาเรียกว่าพันธุ์แกร่ง ดูครับ โอ้โห แบกมา ไม่หนักนะ เกือบเสร็จยังพี่ดิด
ยังเลยครับ
โอ้ ฟันทนจริงๆ เลย เอาไปใช้อยู่หน้างานวางท่อครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ งานอยู่นู่นจบเรียบร้อยแล้ว น้ำหนักไม่เยอะครับ พ็อกเก็ตตัวนี้ครับ ไปดูนะ เดี๋ยวยกขึ้น ทงบกคอเด้อทง <coughs> เรื่องความนิ่มความเบาเนี่ยต้องยกให้พี่ดิดอยู่แล้วครับ นี่ต้องยกให้เขาเลย แจ๋ว เออ คือ ฮะ ดังอะไร โอ้ ไกลไหม ขายวะนี่ ไป เดี๋ยวพาไปดูครับ ฝั่งที่ทอทงพากันเท พักเที่ยงพอดีครับ โอ้ ได้ กินข้าว โอ้ ได้ที่นอนสบายแท้ อย่า ไม่ร้อนป่ะ ฮะ
ไม่ร้อนหรอก
เนี่ย
ถ้าร้อนก็มีพัดลม
พอ
จ้า
โอ้ โอ้ ดูครับ เอ๊ะ โอ้โห นี้โค้งไปนู่นครับอันนู้นจะเรียงหินมา พิดิษเดินดึง slope ไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ททงพากันมาอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ งานใหญ่มาก สุดจัดเลย น่าจะไม่เสร็จหรอกครับ นู่นแหละหลังปีใหม่นู่นแหละต้องมาเก็บงานอีก น่าจะต้องใช้รถ ดำทอยหิน ไปลงนู่นครับลงนู่นลงนู่นเทอัดเทอัดเทอัดเลย อัดยาวแล้วก็ ไว้แมคโคร ตัก เรียง คนเรียงครับ ดูฝีมือพี่ดิดดึง slope หน่อย นี่ครับ โอ้ เปี้ยเลย นี่ดูเกตัดแนวไว้ข้างล่าง ตัดแนวไว้แล้วก็อันนี้เดิน อันนี้น่าจะตัดดินขึ้นไปนู่นอีก ตัดดินขึ้นไปนู่น แล้วก็เดินแล้วก็ดึงเกาดึง slope ครับ ดึง slope ไม่ได้ดึงทีเดียวจบ ต้องเดินเกาหลอกไปก่อน อู้ เสร็จมานี่สวยเลยเนี่ยถ่าย เอาโดรนบินถ่ายน่าจะสวยเลย ดินก็สวย โอ้ตูดถลอกแล้ว มี อุตสาห์ทนุถนอมมาอย่างดี <coughs> ได้อะไรกินข้าว ฮะ ไหน เฮ้ยทง ทง เอาสลิงขึ้นรถไปด้วย นี่ ลิงสลิง เอาไว้ไปดึงรถ จานโอลืม พิดิษอยู่นี่อีกหลังปีใหม่หน่อยเลยเนาะ
ครับ
ฮะ
หลังปีใหม่เลยครับ
โอ้อยู่ยาวเลย
อยู่นี่อีกนาน
<laughs> แล้วอ่ะพี่ตรงข้างล่างใส่หินบ่ ติดไอ้ข้างล่างนั้นใส่หินบ่ไอ้ที่เขาทำตัวมนโค้งไว้แล้วอ่ะ ใส่หินข้างบนนั่นนะ
ใส่ลงล่างเลยใส่ข้างบน
อ๋อ อ๋อ
บ้านพุทธเก้าเลย
รถให้
อะไร
จอด กี่ไรเทเพลา ก็เลยย้อนนี่มาส่งกัน บอกเก็บ
ถ้าตะปานน้องเดิมโอ้ยปลาเทียเดิมโอ้ยคุณเอง
ตะปัน มันโน่อยู่ไปเสิร์ชไหม ทงหิวข้าวยัง ไป เดี๋ยวผมกลับแล้วเด้อพี่เด็ดสวัสดีครับ บายเลยครับ กินข้าวเที่ยงกินก๋วยเตี๋ยวก่อน เกาะ แข็งเลย พักเที่ยงช่างพักเที่ยงเหรอ
เที่ยงครับ
มาโดยสบาย
เดินยางครับ
ฮะ
เดินยาง
<laughs> เดินยางเหรอ ทงเฮียออนโทรมาไหม
ยังไม่ถึงเวลา
เวลา
ช่วงบ่ายนู่นแล้ว
ตอนไหนตอนไหน
บายบาย
ฮะ
บายบาย
โทรหาดิโทรหาดิ เร็วพี่อยากฟังเสียง โทรไป
ยังไม่อยากคุยเลยตอนนี้
ฮะ
ยังไม่อยากคุย
เป็นไร
อยากฟัง
โทรไปพี่อยากฟังเสียงเร็ว เร็ว กดโทรกดโทรดิ
เขาไม่อยู่เขาไม่ว่างเขาบายบายนู่นเขาพาตาไปโรงพยาบาล
ไปไหน บอก
ครับ
อยากฟังเสียงโอ้ได้ฟังเสียงนานแล้ว สวัสดีค่ะพี่ติน
เดี๋ยวเขากลับมาเขาก็โทรหา
นี่งานหินครับ โอ้งานหินต้อง มาทอยหินอีกแล้วเนี่ย
หลังปีใหม่
กระดู กเลย เก็บงานเปี้ยเลย ใครเก็บงานนี่
พี่ต้อม
ไอ้ต้อม จ้ะ แน่นอนเลยวะ โอเคครับช่วงบ่ายเจอกันใหม่ครับ นู่นแหละ นางงานสายโหดแหละ นายจรวยกับ จัดชูครับ ลาทุกท่านวันนี้แล้วกันสวัสดีครับผม